พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับที่ผมจัดให้ไปทั้งหมด สี่ คู่ ก็พลาดเพียงแค่ตัวเดียวครับสำหรับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่ทำได้เพียงแค่เสมอเนาะแต่ตัวอื่นๆมาหมดครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและหนึ่งตัวครับสูงเบรนท์ฟอร์ดครับได้ยิ้มหวานแบบเต็มปากครับแล้วก็ยกคู่ทางคริสตัลพาเลซไป แล้วก็อีกหนึ่งตัวในไลฟ์สดที่ผมจัดไปให้นะครับนั่นคือสูงแอสตันวิลล่าครับก็ได้กินไปนะผมและในกลุ่มครอบครัวของเรานะครับผมบอลงานครับหรือจะเป็นตัว วี พี ก็มาหมดนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆอย่างนี้ทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับอิปสวิชทาวน์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับแน่นอนว่าอาร์เซนอลเองนะผมผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วครับแล้วก็ฟอร์ม head to head ที่เคยเจอกันมาแน่นอนว่าเป็นทางอาร์เซนอลครับที่ทำได้ดีกว่าครับโดยการที่เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางอาร์เซนอลครับเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นั่นเองแต่ฟอร์มมาทางอิปสวิชทาวน์ครับแน่นอนว่าเขาก็แทบจะตกชั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับผมในการแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงสามฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าย่ำแย่มากๆครับกับการกระทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่นัดล่าสุดก็สร้างเซอร์ไพรส์ครับโดยการที่บุกไปชนะทางเรอัลมาดริดครับที่เบอร์นาบิวครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยแต่เกมในพรีเมียร์ลีกของทางอาร์เซนอลเองนะผมก็แอบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแข่งขันมาหกเกมหลังนะครับผมชนะได้เพียงแค่สองเกมครับเสมอไปถึงสี่เกมไม่แพ้ใครก็จริงก็เน้นไปที่ทางเสมอส่วนใหญ่ครับแน่นอนว่าทางอาร์เซนอลเองนะผมก็อาจจะพักตัวหลักบ้างนะผมในการที่เขาจะมาลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแล้วครับเพราะว่าตามทีมอย่างลิเวอร์พูลถึงสิบสามคะแนนครับเขาก็น่าจะไปโฟกัสกับทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเต็มที่ครับวันนี้ผมมั่นใจว่าทางอาร์เซนอลครับอาจจะมีการ rotation นักเตะเยอะในวันนี้ครับอาจจะพักตัวหลักเพื่อไว้ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับกับการที่กระแสเปิดมาบังคับชนะสองประตูผมแอบมองว่าเปิดมาเยอะเกินไปอาจชนะได้ครับหนึ่งประตูผมมองว่าอาร์เซนอลมีครับประตูที่สองน่าจะยากไปหน่อยนั้นนี้ขอมองที่ทางอิปสวิชทาวน์ไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนทางหมาป่าวูฟแฮมตันครับกระแสเนี่ยไหลลงอย่างชัดเจนครับแน่นอนว่าทางนัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางวูฟแฮมตันครับชนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าฟอร์มของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมหลังครับเสมอไปสามเกมแพ้ไปสองเกมฟอร์มโดยรวมก็แอบดูย่ำแย่อยู่เหมือนกันนะผมแต่ว่าเขาผ่านเข้ารอบในศึกยูโรปาลีกมาแล้วกับการกับทางวูฟแฮมตันเดอร์ครับแข่งขันมาห้าเกมหลังไม่แพ้ใครเลยครับเสมอเอเวอร์ตันครับชนะทีมอย่างเซาท์แฮมตันเวสต์แฮมครับอิปสวิชทาวน์และนัดล่าสุดก็ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาด้วยมาตรฐานดีมากๆครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความพร้อมเองทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองความพร้อมก็ไม่ได้ดูดีเลยนะครับผมอามัดเตาเล่ก็ยังไม่พร้อมครับหรือจะเป็นทางจอห์นนี่อีแวนมาร์ติเนสครับมาเทเดลิกก็ยังไม่พร้อมครับกับการทีมเยือนครับอย่างทางบูฟครับก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับอย่างทางคาสิตก็ยังไม่พร้อมครับเอนโซคอนซาเลสก็ยังไม่พร้อมแล้วก็แนวรับอย่างทางแมตต์เดอร์ตี้ก็ยังไม่พร้อมครับแต่ถ้ามองเรื่องตัวที่เหลือเนี่ยก็แดนกลางมาแน่นเลยนะครับผมสำหรับทางบูฟแฮมตันและกระแสเปิดมาครับกระแสไหลลงมาแล้วครับเหลือแค่ปอปาตากลมครับถ้ามองจากเรื่องกระแสแล้วครับเราก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแทบไม่ได้ลุ้นอะไรในลีกแล้วนะครับผมในการที่จะลุ้นพื้นที่บอลยูโรปเนี่ยก็ยากเหลือเกินนะครับผมแล้วก็เขาก็ต้องไปโฟกัสกับบอลยูโรปาลีกอย่างเต็มตัวอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาในรูปแบบนี้ผมมั่นใจว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ไม่น่าจะใส่สุดใส่เต็มขนาดนั้นเก็บตัวไว้ลุยศึกยูโรปาดีกว่านะครับผมกระแสเปิดมาแบบนี้ผมมั่นใจว่าทางแมนยูครับก็น่าจะโดนวูฟแฮมตันกดอีกเหมือนเดิมครับกระแสเปิดมาในมุมนี้อาจจะเทไปที่ทางวูฟซะส่วนใหญ่ด้วยและฟอร์มวูฟช่วงนี้ฟอร์มดีผมมั่นใจว่าวูฟวันนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับตอนนี้ขอมองที่ทางวูฟแฮมตันวันเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนคู่ที่ สาม ครับเป็นทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับวันนี้ต้องเปิดบานต่อรับการไปเยือนทางสิงห์บลูเชลซีเองครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้ครับนัดแรกครับที่เจอกันมาในฤดูกาลนี้ครับเป็นทางฟูแล่มครับบุกไปชนะเชลซีด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นั่นเองนัดล่าสุดครับเขาเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยชนะทางลิเวอร์พูลไปเฉยเลยด้วยสกอร์ สามสอง นั่นเองนะครับดูฟอร์มของทางฟูแล่มครับแข่งขันมา ห้า เกมหลังเนี่ยชนะได้ สอง เกมครับแพ้ไปถึง สาม เกมครับแต่ก็ชนะทางลิเวอร์พูลมาด้วยครับนัดล่าสุดที่เขาเล่นในบ้านกับทางสิงห์บลูเชลซีครับที่แข่งขันมา ห้า เกมหลังครับชนะไป สอง ครับเสมอไป สอง และแพ้ไป หนึ่ง ครับนัดล่าสุดก็แพ้ลีเกียวอร์ซอมาครับแต่เขาก็ผ่านเข้ารอบนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าทางเชลซีครับที่เขาต้องการพื้นที่ top five หรือไปบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาก็ต้องชนะเท่านั้นครับและยิ่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปแล้วด้วยนะครับผมคะแนนทิ้งห่างไปสี่คะแนนแต่ตัวความพร้อมของทางเชลซีครับก็ยังขาดโรมิโอลาเวียครับกับโฟฟาน่าที่ยังไม่พร้อมครับกับการกับทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางฟูแล่มครับที่ยังขาดทางลิสเนลสันครับกับแฮร์รี่วิลสันนะครับผมที่ยังไม่พร้อมแต่เหลือพร้อมหมดครับตัวหลักๆอย่างทางสมิธโลครับหรือเป็นทางแอนเดอร์เพเรล่าครับไรอันเซติยงนะครับผมลูคิดนะครับผมหรือจะเป็นแนวรุกอย่างทางโรดิโก้คาร์โยครับพร้อมนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความพร้อมทางฟูแล่มแอบดูโดดเด่นกว่าเยอะแล้ววันนี้เล่นในบ้านครับกระแสเปิดมาเสมอตัวอย่างนี้ครับผมมองว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับก็มีความแข็งแกร่งในตัวครับแดนกลางก็ดูมีความแข็งครับแล้วก็เชลซีเองในเรื่องของเขาต้องไปลุ้นในเรื่องของความสำเร็จในบอลยูโรปเหมือนกันแล้วผมเขาก็อาจจะไม่ได้ใส่สูตรขนาดนั้นครับแต่ถ้ามองจากในเรื่องของเกมรุกครับเชลซีเองก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ในการสร้างสรรค์เกมในตัวจบสกอร์เนี่ยอาจจะจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่โอกาสที่เขาจะสร้างได้มันมีเยอะจริงๆครับถามว่าคู่นี้จะมองในมุมไหนมากกว่า ผมมองว่าถ้าให้มองจากวันนี้จริงๆผมมองว่าเชลซีบุกไปก็ไม่น่าจะชนะได้ครับเต็มที่ก็น่าจะออกในเรื่องของมุมเสมอครับแต่กระแสเปิดมาเป็นทางเชลซีครับที่บังคับชนะหนึ่งประตูแต่ว่าเสมอได้เจ็บครึ่งตัวครับแต่ถ้าเลือกไปเลือกเชียร์จริงๆก็ขอมองไปที่ทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มวันนี้จะยันทางเชลซีอยู่ครับเผลอๆมีเซอร์ไพรส์ถึงชนะด้วยและนี่ขอมองไปที่ทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายในวันนี้ครับเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ต้องเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูลเองแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็แชมป์ไปแหละนะครับผมแล้วก็ยิ่งใน head to head ที่มันเจอกันมาเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่าครับเจอกันมา สอง เกมหลังในฤดูกาลเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ทั้งคู่เลย แล้วก็ทางเลสเตอร์ครับไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้วนะครับผมถึง สิบ เกมติดครับนัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับไบรตันแต่กับการกับทางทีมอย่างทางลิเวอร์พูลครับนัดล่าสุดก็ชนะขุนค้อนเวสต์แฮมครับและเขาชนะนัดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแชมป์แล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวความพร้อมครับก็ขาดแค่ดาวิดนูนเยสครับโจโกเมสครับแล้วก็เทนที่ยังไม่พร้อมครับกับการทางเลสเตอร์ครับก็ขาดทุกตำแหน่งเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักอะไรมีแค่แฮร์รี่วิงตัวเดียวนะผมที่เป็นตัวหลักแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับความพร้อมก็ถือว่าดูไม่ได้แย่ครับแล้วก็ทางเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ตกชั้นไปแล้วกับกันกับทีมอย่างทางลิเวอร์พูลครับชนะนัดนี้ก็แชมป์ไปแล้วนะครับผมก็มันชัดเจนอยู่แล้วนะผมยังไงลิเวอร์พูลมันก็ดูเหนือกว่าและกระแสเปิดมาครับลิเวอร์พูลบังคับชนะสองประตูผมมั่นใจว่าทางลิเวอร์พูลครับในเรื่องของมาตรฐานและก็ตัวนักเตะลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะครับกระแสเปิดมาอาจจะแรงไปหน่อยแต่ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางลิเวอร์พูลได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองที่ทางอิปสวิชทาวน์ครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ทางวูฟแฮมตันวันเดอร์ครับตัวที่สามครับเลือกเชียร์ทางฟูลแลมครับและตัวที่สี่ครับเลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลเด่งใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ